สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอก โอ้โห ลมพัดยายสมรมาถึง 4 ก นะคะนี่ จะไปไหนนะนี่ ยายสมรจะไปไหน โอ้โห ยังไม่ทันลงรถนะนี่ เดี๋ยวหาแมสมาใส่ก่อน
พ่อแม่เอ้ย ลูกมาหอดแล้ว
โอ้ ลมพัดมาจากไหนยาย
โอ้ยลูกหลายจังวะ โอ้ยคือหลายแท้ มามาลูกมา สวัสดีแม่พ่อสวัสดี โอ้เขาว่ามาบอก
เอามาเซอร์ไพรส์เลยเนาะ
ใช่ไม่บอกเลย
จะมาเห็นหยังนี่เหรอ
มาทุกคน
อ้าว
เอา
ตั้งใจมาอะไรนี่
ตั้งใจมาจะไปจำปาดง
อ๋อจะไปจำปาดงบ่
เออจะไปงานน่ะนั่นน่ะนะพรุ่งนี้น่ะนะ
โอ้ จะไปร่วมงานพรุ่งนี้
จะไปนอนท่าอยู่ธาตุเลย
ใช่ ฮะ
ไปนอนท่าอยู่ธาตุเลย
เฮ้ย
ธาตุพนม
จะไปนอนจำปาดงบ่
ว่าจะไปจำปาดงแล้วก็จะมีบุญทั่ว
จะไปบ้านยายอุ่นอยู่บ่นี่
ฮะ
จะไปไหมบ้านยายอุ่นนี่
ไป อยู่ ก็ไม่ได้มาตอนนั้นอยู่เชียงใหม่เนาะ
โอ้เจ้าก็มาเร็วอยู่เนาะ
มาถึงเมื่อคืนนี้ตี 3แล้วก็ขับรถมาเลยอาบน้ำมาเลยไม่ได้นอนแล้วนี่ยังไม่ได้นอนนะนี่
เก่งมากเก่งมากก็เห็นหลายคนอยู่จะมาร่วมนะ
ฮะ
มีเห็นอิสระก็เดินทางมาอยู่ยังไม่ถึง
เพราะว่ายายไม่ได้นอนเลยพูดกับเสือโอ้ลงรถเสร็จก็ขับรถมาเลย เพราะว่ามาถึงบ้านตี 3:30พ่อ
โอ้
ก็ออกจากมาถึงก็อาบน้ำอาบน้ำเสร็จก็มานี่เลย มาออกจากบ้านตี 5:30ก็มาเรื่อยๆ
ไปเราไปบ้านยายอุ่นนู่นล่ะ แม่จะพายายหมอนไป
โอเค
เดี๋ยวไปจอดเอาหมอนที่บ้าน
โอ้
ไป
โอเค
ไปทานข้าวที่นู่น
ไปพ่อ
นี่นะคะ FC
ไปได้2 วันน่ะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
หนาไม่ได้ทาแป้งนะนี่ไม่ได้ทาแป้งไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ทำอะไร
โอ้หน้าสดก็ยังสวยเลยนี่
เพราะว่า มาถึงบ้านตี 3ก็อาบน้ำแล้วก็ออกมาจากบ้านตี 5:30
แม่ออฟก็ไปตั้งแต่ตี 4ก็เพิ่งมานี่แหละให้ไอ้ฟางสามสาวแล้วก็พอดียายสมรมา เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวที่บ้านยายอุ่น
ดีใจนะนี่ โอ้เสร็จไปเอายังไม่เสร็จบอกตั้งหลายวันแล้ว
ยังไม่เสร็จวันนี้นะเป็นการทำบุญได้
เอาเหรอ
ตั้งกองบุญวันนี้พรุ่งนี้ก็
โอ้ โอ้ทำบุญรวดเดียวจบเลย
ทำอาหารเช้าแต่เช้ายังอีกนะอันนี้มาบุญ ไอ้แจกข้าวแล้วยังอีกบุญใหญ่อีกบ้าน้เรามีหลายประเพณี
โอ แต่แม่ไม่ได้ไปพระธาตุใช่ไหม
ไม่ได้ไปเพราะว่าต้องช่วยเขาทำกับข้าวจอดเอาหมอนก่อนยาย
ช่วย โอเค ฮะ เอาหมอนไปทำบุญเหรอ
เอาหมอนไปทำบุญกับยายอุ่นก่อน
โอเค
นี่นะคะแม่นกนาแก่เนาะเพิ่นก็จะบินพรุ่งนี้บ่
เพิ่นเดินทางพรุ่งนี้ว่าจะบินวันที่ 9เอารถจอดไหน
แข็งแรงแล้วเนาะเพิ่นนะเนาะ จอดนี่ก็ได้ยายหมอนตรงไหนก็เหมาะก็นั่นเลยตรงนี้ได้ไหมจ๊ะนี่แอบแอบนี่ แอบแอบนี่ละเจ้าได้อยู่ดอกน้อยๆค่ะนี่
นขนาดนั้นเนาะ
เออกินข้าวอิ่มเจ้าก็ต้องเดินทาง
เพราะว่า เดี๋ยวเอารถไปเข้าเอาหัวไปแย่ร่มดีกว่า
ตรงนู้นตรงไหนล่ม
นี่เอาหัวมันไปทางเข้าทางข้างในนะ
โอ้ตรงนี้ก็ได้บ่นี่เจ้าเข้าได้ไหมล่ะ
เออเข้าได้
ถ้าเข้าได้ก็เข้า
ถ้างั้นหัวมันถึง
รถเล็ก โอ้ยเก่งเหรอเนาะเจ้าคอยเห็นอยู่แต่ผู้เชียงใหม่ผู้น่ะ
เห็นหรือเปล่า
มาฮอดพี่ล่ะเห็นเบิ่งคลิปอยู่ พอแล้วมั้งเออโอ้โห
โอเคพอ
นั่นค่อยก็ว่าแล้วว่าลมอะไรมาพัดมา
สวัสดีค่ะ
ต้มหอมคนสวยมาถึงกกอกสวัสดีค่ะ
มาได้เนาะ เราจะขึ้นหอจะได้อุ่นเนาะ นี่นะ FC มาถึงแล้วคลิปปังเนาะ
โอ้
มีแต่หลักหมื่นหลักหมื่นเลยเนาะ
จ้า ยายอุ่นแบ่งให้ลูกให้หลาน
ดีใจน้ำเด้อ ดีใจน้ำเด้อคลิปปังทุกคนปาดงนี่นี่
เอาไป
ตั้งใจไปจำปาดงย่าชีไม่ไปพร้อมบ่นี่
ไม่ไปด้วยบอก
ไปตอนเย็นบอก
ไปตอนนี้จังหน่อยนี่แหละ
ตอนนี้โอ้
จังหน่อยนี่แหละ
ถ้าไปตอนเย็นนะย่าไปด้วยนี่
ทำไมอ่ะ ให้ค่อยไปนอนตรงไหนรอ
ไปตอนเย็นไหม
ให้ค่อยไปนอนรอ
ไปนอนบ้านค่อยก็ได้
นั่นดิ
ค่อยง่วงนอนเดี๋ยวค่อยมาตี 3นี่เนี่ยค่อยนั่งรถมาจากกรุงเทพ
อ๋อ
นั่งรถมาจากกรุงเทพแล้วมาถึงบ้านศรีขอรภูมิตี 3:30แล้วกลับมาถึงก็อาบน้ำแต่งตัวขับรถออกมาเลยไม่ได้นอน
อ๋อ
เก่งบ่
เก่ง
ง่วงมาตลอดทางแต่ยายก็
พักผ่อนก่อนค่อยกลับจำปาดงตอนเย็นๆก่อนเนาะ ก็พักตรงนี้แหละกินข้าวกินน้ำก็นั่งเล่นนั่งคุยกันอยู่นี่แหละ
จอดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
นอนบ้านย่าชีก็ได้ตรงไหนก็ได้นอนรอ
ก็ว่าจะไปที่นู่นเลยก็บอกเสือแล้ว
อ๋อ
ไปก็ไปเลยถ้างั้นก็
แต่ยังไม่ได้บอก ป้าเดี๋ยวจะไลน์ไปบอกป้าอยู่ ว่ายายจะไปจำปาดง อ้าวสาวเจ้ เจอจำปาดง
เจอกันแล้วบัดนี้
จำปาดงแล้ว FC พี่น้องเอ้ยมันพี่น้องอย่าเอาเครื่องผิด
อันนี้คือวิธีต้อนรับของ YouTube
ใช่ อย่าเอาเครื่องผิดอันน่ะอันนี้มันต้องเอาเครื่องนี้นะมันจะได้หน้าหลัง
โอ้ ใช่ เปลี่ยนใหม่ก็ได้นะคะ
มันเลยไม่ได้หน้าหลังเลยไม่ได้เพื่อน
ถ้ายายสมนมานี่โอ้ยคือคักใหญ่เลย
เลย ตื่นเต้นตื่นเต้น FC ค่อยอุตส่าห์มาตั้งแต่ตี 3
ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กกอกค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
ดีใจค่ะเดินทางมาตั้งไกลตั้งใจมามาก
โอ้ยได้ออกยายสมรดีใจได้ออกทุกช่อง
ได้ออกช่องใหญ่ด้วยนะ
ได้ออกช่องใหญ่ด้วยนี่ก็ช่องใหญ่ด้วย ดีใจมากเลย
ช่องใหญ่ทุกช่อง
ตื่นเต้นอุ้ยมาคนเดียวได้ออกตั้ง 4-5 ช่อง
แต่ว่าคำถามแล้วนี่เหมือนกันนะเป๊ะเลย
ว่า
ลมอะไรพัดยายสมรมา
ลมอะไร
มาดี
คำถามมันเดียวกันใช่ไหม
คำถามมันเดียวกัน
ลมอะไรพัดมาเนาะ
ลมคิดถึง
อ่ะจับมอนให้เธอ โอเค ได้แล้ว
อ้าวอันนี้ก็ แลได้มาอนุโมทนานำได้แม่บาทเอ้ยหมอนสองโลเงิน200ก็อยู่ดีมีแห้งได้ อย่าเฮอเจ็บเฮอไข้ได้เข้าไปที่เยื่อนเฮอเขาได้มาขอเข้าไปที่จ้องเฮอเขาได้มาขอ คืนเจ้าก็เจ้าเอาไปเจ้าเด้ออยู่อันเป็นสุขสบายเจ้าก็เอาไปแล้วก็ให้สวรรค์ชั้นฟ้าพุ่นเด้ออ้าว
รวยรวย หมาน อุ้ย อ่ะคนสวยยังไม่เข้ามาอยู่
นี่นะคะ ติดเสร็จแล้วนะคะ ดอกผึ้ง ต้นผึ้งบ่อันนี้อะไรนี่
ห่อสั่งอันนี้จ้า
โอ
ป้กติก็จะห่อเดียว
สองห่อ
แต่วันนี้คือแบบของอ่ะปู่บัตรด้วย
อ๋อ อืม
ของพ่อแอดบัตรด้วย แล้วก็ของแม่
อ๋อ
ของยายอุ่นแล้วก็ของพ่อแอดบัตรนะคะ ก็เลยทำสอง
โอ้
คุณพ่อสนิทใช่
ของพ่อสนิทด้วยอ๋อ
เพราะว่าถ้าคุณพ่อสนิทแล้วกลัว FC ไม่รู้ก็เลยบอกว่าพ่อของแอดบัตร
เออพ่อแอดบัตรหรือว่าสามีของยายอุ่นด้วย
ใช่ สามีของยายอุ่นนะคะ เพื่อนก็ได้เสียไปนานแล้วเนาะพอดีวันนี้ก็ได้ทำบุญให้ยายนะก็เลย ทำให้คุณพ่อสนิทไปด้วยนะคะพ่อของแอดบัตรไปด้วย
เออนั่นแหละ โอ้ยายอุ่นก็ยิ้มแป้นนู่นนะ
โอ้ยนั่งยิ้มแป้นอยู่แหละพ่อยังว่าอยู่
นู่น อ๋อ
เพื่อนสิไป
มีความสุขหลาย
เฝ้าอยู่อันคันสะแล้วก็จะแนมชุมค่อยน่ะ ขี่รถไปกรีดยาง
โอ้บอก
ดีไม่ดีแกก็จะเรียกจ้อยเออทำไมกรีดยางบ่
โอ้โห
เพราะว่ายุคันสะได้จะส่งเขาแล้วนะเขาละย้ายมายุหันเลย
แมน
ก็ยายสมรก็ได้มาแล้วเนาะดีใจมากที่ได้มา คนอื่นมาหมดแล้วยายเพิ่งมาที่หลังเขาก็ไม่เป็นไรเนาะ วันที่แกเสียก็ฝากเสียเอาไปช่วยให้แล้วนะคะวันนี้ก็ทำบุญ
เอาพรก่อนค่ะ รับพรก่อนค่ะ
ค่ะ
เงินร้อยนะ แห้งนะเก็บไว้ใจ ไปที่เงิน เจ้า
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ที่ได้มา